ส่วนวันนี้เรื่องของการกวาดจับเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเรื่องของแรงงานต่างด้าวครับ วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์รัชกิจประการ เป็นประธานในพิธีมอบนโยบายและปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ ด้านการตรวจสอบการทำงานของแรงงานข้ามชาติครับ วันนี้ที่กระทรวงแรงงาน ท่านผู้ชมคงนึกออกว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยในบ้านเราเนี่ยมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจขนาดไหนนะ
ค่ะ
เพราะปัจจุบันนี้เราพึ่งแรงงานต่างด้าวจำนวนมาก แรงงานต่างด้าวเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นเมียนมา
อืม
รองลงมาเป็นกัมพูชาลาวเวียดนาม
ค่ะ
แต่ต้องสร้างความสมดุลนะ วันนี้รัฐมนตรีพิพัฒน์บอกว่าต้องสร้างความสมดุลระหว่าง การดูแลผู้ประกอบการในประเทศ แล้วก็การดูแลแรงงานต่างด้าวที่ต้องเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย นะเพราะ การดำเนินการของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายเนี่ยมันจะมีปัญหา เพราะว่าแรงงานต่างด้าวถ้ามาอย่างผิดกฎหมายเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมา
อืม
ทั้งเรื่องการควบคุมดูแล เรื่องของ การทำงาน
ค่ะ
เรื่องของการเข้ามามีที่มาที่ไปยังไงมันจะกระทบกับเรื่องความมั่นคงด้วยเพราะฉะนั้นจึงมีมาตรการกวาดล้างแรงงานที่ผิดกฎหมายครับ
อืม
อันนี้เป็นปฏิบัติการของกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นนายจ้างใช้แรงงานต่างด้าวเนี่ยสามารถทำอย่างถูกกฎหมายได้ในปัจจุบัน สบายใจกว่านะแล้วก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะว่าจะถูกตรวจค้นถูกจับกุม
ค่ะ
นะอันนี้คือกระทรวงแรงงาน